สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม I wanna be the creator นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ I wanna be the tester ผมก็เล่นตามคอมเมนต์ที่มาจากเกม I wanna test the game นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมหัวร้อนเหมือนกันนะครับ ก็เอาไปไว้ใน playlist เดียวกันเลย อันนี้กระโดดบนอากาศได้อ่ะ double jump เกมดีมิวได้อ่ะ double jump เออ มา ก็คือมันจะกระเด้งลงมาเนาะ ก็คือ อุ๊ยอะเออ ไม่ได้กิน อุ๊ย ขึ้นไม่ได้ อันนี้น่าจะต้องอ้อมเนาะ ถ้าเกิดตามสูตร ส่วนอันนี้ก็ต้องอ้อม อุ๊ย โอเค แล้วถ้าเกิดอันแรกอ้อมอะเป็นไง ลองดู ลองดู
แกไม่รอดแน่
อุ้ย โอ้ my god มีด้วย shift lock ก่อนเลย ดีเกมนี้มี shift lock อ่ะขึ้นหน่อยเออเอ้าขนาดนี้นะเนี่ย I wanna be เอ้ย I wanna test the game ยังไม่มีเลย อันแรกโดนไป โอ้ my god ดาวพุ่งชนโลก ก็คือ อันแรก อุ๊ย อันแรก อ้อม อันที่สองไม่อ้อม อันแรกอ้อมฮึบฮึบอันที่สองไม่อ้อมลำดับนี้ อย่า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 ก็ต้องกระโดดอีกฝั่งหนึ่งอืมตัวสีดำๆโดนเป็นไรไม่รู้ ข้างๆ เฮ้ย นี่มัน University is coming
You never see it coming.
ช่างมันก่อน ไปต่อ ฮึบ ฮึบ
ใจตัวเอง
อุ้ย โอเค โดนไม่ได้ สองอัน ฮึบ แล้วไงต่อ อันนี้หรือเปล่า ฮึบ อึบ อือ save game save your progress ปุ่ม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 เสร็จแล้ว อันนี้อันต่อไป Mountain and Trust อันนี้คืออะไร น่าจะต้องใช้ อ้อ double jump ฮึบ อ่า อันนี้บันไดนี่สองเฮ้ยเฮ้ยฮึบอ่ะอ้า my god โอเค ก็กะดีๆ อึบ ตึบปึ๊บ อืม อ่า หนึ่งสอง เช็คก่อนกระโดดได้ไหมเดี๋ยวล่วง เออ ฮึบอุ้ยอุ้ย เออเออ มันไม่น่าง่ายกระโดดอ้อมไปก่อน เออ เอ้า เออผ่านสักทีฮึบฮึบ อุ้ยเนี่ยมันมาแล้ว ฮึบฮึบ ปึ๊บปึ๊บอืม อุ้ย อืม
You never see it coming.
อุ้ย ชอบเสียงเพลงเกมนี้มาก หนึ่งสองเออ ปึ๊บฮึบ เออ อุ้ย อีกทีหนึ่ง อืม ปัง ปึ๊บอ่ามา ที่เดิมเลย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Three, two, one, go. We go.